เราพาทุกคนมาที่เกาะล้านเนี่ย
ปิกนิกค่ะสำหรับพรุ่งนี้เช้า โอ้ดี กว้างมาก
วัยรุ่นข้างหลังพร้อมไหมฮะ
ร้านสวยมาก ร้านใหม่แบบน่านั่งมาก นอนอาบแดดนะข้างล่างเขาก็มีด้วยนะ
เกาะล้านนี่ถือว่าเป็นเกาะที่ผมชอบมากๆเลยนะ
จริง โอ้ยมันจิกแล้วโอ้อันตราย เราไม่ได้อ่อนโยนอย่างที่คิด
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการไกลบ้านไกลช่องครับและ EP นี้เราพาทุกคนมาที่เกาะล้านเนี่ยตอนนี้นะต่อจาก EP ที่แล้วนะฮะ EP ที่แล้วเรานั่งเรือมานะทุกคนมาแบบพิเศษนิดนึงปกติคนมาเกาะล้านเนี่ยเขาจะนั่งสปีดโบ๊ทกันมาแต่รอบที่แล้วใครยังไม่ได้ดูนะครับกลับไปดูคลิปที่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง icebank Diary ก็อย่าลืมกดด้วยนะฮะตอนนี้เรามากับรถ2แถวบรรยากาศ local สุดๆนี่ดูสมาชิกวันนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่พักที่เกาะล้านของพวกเรานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเที่ยวเกาะล้าน 3 วัน 2 คืน มีอะไรให้ทำบ้าง ตามไป
Didn't take long, locked eyes when I walked into you, filling up your red cup. And we got
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พัก Sweet Box นะคะ ที่นี้ถ้าใครเคยดูคลิปช่องเรานะ เราจะมาพักกันประจำเลย เพราะว่าเป็นที่ที่เรารู้สึกว่า 1 เงียบ 2 อยู่สบาย 3 เขาก็มีอาหารให้กินข้างหน้า ซึ่งเป็นอร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้แม่นอนกับพี่กัปตันโค้กกับเกดนอนด้วยกัน เดี๋ยวจะให้เขาสองคนปล่อยยิงฉุบใครชนะได้เลือกห้องก่อน
ตอนนี้ก็ถึงที่พักที่ Sweet Box เกาะล้านนะครับ ซึ่งห้องของพวกเรานะ ตอนนี้เขามีอัปเกรดห้องใหม่นะทุกคน
ห้องหมายคือห้องนี้
นี่คาราวานสวีทนะครับได้ไปดูห้องแม่ก่อนไปแน่นอนใคร
ไป เจอกัปตัน
นอนกับตันเหรอ
จ้า เดี๋ยวถ้าใครเป่ายิงฉุบชนะได้เลือกห้องก่อน เกดกับแม่ก็ได้เกดกับตันก็ได้เป่าก่อนหนึ่งสอง
ตัน
กี่เป้าเอากี่เป้าเป้าเดียวจบ
เป้าเดียวจอด
ยิง ยิงฉุบยิงฉุบ
เอ๊ะ ขอไปดูเรื่องห้องก่อนอย่างนั้นห้องไหนแล้วคุณไป
ไปดูดิ ไปดูห้องแบบแรกกันทุกคน ชื่อห้องว่าคาราวาน3เป็นรถบ้านนะทุกคน
แล้วบ้านหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่เป็นรถบ้านหมดเลย
ไปดูอันนู้นกันไปดูอันนู้นกัน
ไปดูอันนู้นก่อนไปดูอันนู้นก่อน
ไปดูนู้นก่อนไป
ไปดูอันนู้นกัน
เอามาไปดูอันนู้นก่อน
บรรยากาศก็เป็นการรีวิวรูปแบบใหม่นะทุกคน เพราะว่าจะเป็นการรีวิวรูปแบบตอนกลางคืนนะฮะ เป็นโดม เป็นโดม
ห้องนี้เราเคยนอนแล้วนะทุกคน
เอาห้องไหน
อันนู้นก็ได้ครับอันนี้ให้แม่ได้ใหญ่ๆหน่อยนอนสบายหน่อย
โอ้ศิสละเหรอ
ไม่แต่สามารถเลือกได้เลยเกดอยากนอน
อันนู้นแหละ
นอนนี่สิ3 คน
ไม่แต่ขอไปดูเตียงก่อนอันนี้ดูเหมือนเตียงมันแค่5 ฟุต
อ๋อโอเคอ๋อ
แต่ห้องนู้นมันเป็นรถบ้านนะโค้ก
อ่ะฮะ
รถบ้านนะ
อ่ะงั้นนอนนี่ดีกว่าเพราะว่า
เชื่อพี่
อันไหน
ถ้าเลือกก่อนนอนนี่ดีกว่า
อ่ะได้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
คือห้องอ่ะเขาจะมีเป็นรถบ้านแล้วก็เป็นโดมนะทุกคน
ห้องโดมก็เป็นแบบนี้ น่ารักถ่ายรูปเข้ามาได้เลย ตรงนี้ก็เป็นเสื่อนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีกระเช้านู่นนี่นั่น แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ที่นี่นะคะ เขาจะมีให้ทุกห้อง ปิกนิกค่ะสำหรับพรุ่งนี้เช้าทีนี้ก็จะมีขนมผลไม้แล้วก็มีแบบอุปกรณ์ทำทรงต่างๆ ไว้ให้เราแบบไปถ่ายรูปริมหาดนะคะ ไปดูห้องนู้นไปแล้วก็ห้องโดมเนี่ยเขาก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ เป็นแบบนี้ มันจะดีอย่างหนึ่งห้องโดมเนี่ยคือมันจะกว้างได้พื้นที่ใหญ่ แล้วก็มีโซนอาบน้ำเนี่ยออกมาเลย แยก shower แล้วก็แต่งตัวนู่นนี่นั่นมีพื้นที่ให้ถ่ายรูปหลายมุม มีมุมนั่งเล่นสองฝั่งซ้ายขวา ห้องนี้ก็ request นะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ผู้ใช้จริงอย่างเรา
ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องแม่กันบ้างครับ ห้องแม่เอ๋นะครับ กับห้องพี่กัปตัน
นี่ก่อนเปิดเข้ามามีประตูเป็นรถบ้าน
เห็นแล้ว รถบ้านนะฮะ
ในห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำอยู่ข้างนอกอุ๊ยอาบแบบเซ็กซี่เหรอ
ตอนนี้ใครอยู่คะสรุป
อันนี้เพราะว่าเตียงอันนี้มันใหญ่กว่าอันนู้น
โอเค
อ่ะโอเคได้
สรุปห้องนี้โค้กอยู่นะ
น่ารักด้วย
มีสระว่ายน้ำเหมือนกันไหนยังไงข้างในเป็นไง
มินิมอลมินิมอลน่ารักน่ารัก
ก็มีโซฟา
ก็นอนได้3คนพ่อแม่ลูก ลูกเล็กนอนได้ แต่ถ้าลูกโตหน่อยก็น่าจะเบียด แต่พี่กัปตันก็ไปนอนกับย่าใช
ไปไหน ไปย่านะโอเค่ อ๋อนี่6 ฟุต
6 ฟุต ถ้าเป็นรถบ้านเตียงจะเป็น6ฟุต แต่ถ้าเป็นห้องแม่เมื่อกี้นี้จะเป็น5ฟุต
อ๋อ
ใช่ อันนี้ก็จะใหญ่กว่า
คือห้องแคบแต่ว่าเตียงใหญ่
เตียงใหญ่ใช่
ก็ดีกว่านะ
แล้วก็มีห้องน้ำ
ฝั่งนี้เป็นชักโครกอ่างล้างหน้านะครับ
เดี๋ยวไปดูห้องของไอซ์กันนะคะ ห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่เขาบอกว่าเปิดใหม่
ไปดูดิ
เพิ่งมาใหม่ปะนี่อันนี้นะคะ ห้องใหม่ชื่อห้องว่าคาราวานสวีทนะคะเอาไปเข้าไป
โอ้โหใหญ่มากห้องนี้นะทุกคนก็จะเป็นห้องที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุดแล้วนะครับของที่นี่นะครับมีที่อาบน้ำอยู่ข้างนอกสำหรับเล่นสระว่ายน้ำเสร็จแล้วก็มาอาบน้ำนะครับสระว่ายน้ำใหญ่มาก แต่ว่าห้องก็เป็นรถบ้านเหมือนกัน
นี่นะคะ ตรงนี้นะคะเรามีแบบเหมือนเพราะถ้าเกิดเป็นภาษาชาวบ้านเราก็เรียกว่าโซนห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นนี่คือมี2แบบนะคะ มีแบบมีโซนเป็นนั่งโซฟานั่งคุยนั่งดื่มนั่งจิบนั่งชิลนะถ้าใครเคยดูคลิป iBank Diary บ่อยจะรู้เลยพี่นิลาชอบชิงช้ามาก นี่ชิงช้าของพี่นิลามาแล้ว
ชิลเลย
มาเข้าไปในตัวรถบ้านของเรานะคะ คือที่เนี่ยเขาจะแบบเด่นในเรื่องรถบ้านมาก เตียงก็เหมือนห้องน้องเกดแน่เลย เพราะว่าอันนี้คือจะเป็นเตียง6ฟุต มีโทรทัศน์นะคะ มีของ มีไมโครเวฟ มีเครื่องทำกาแฟให้เรา แล้วก็มีกาแฟโอวัลตินอยู่ให้เราตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน มีมาม่า มีน้ำดื่ม โอ้ยเขามีโซนแต่งตัวเพิ่มเข้ามาสำหรับสาวๆ ตอนกลางวันก็อาจจะถ่ายรูป ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนั่งคุยพูดคุยกันนะคะ
ปั๊บห้องน้ำ
เป็นอะไร
โอ้ดี ห้องน้ำก็คือเป็นห้องน้ำกว้างมาก แยกซ้ายก็คืออาบน้ำใหญ่มาก แยกขวาก็คือชำระก็คือกว้างมากนะคะ มีตู้เย็นตรงนี้ให้เราด้วย คือจริงๆแล้วครอบครัวไอ้อะเวลามาที่พักอะถ้าไม่ออกไปถ่ายคลิปให้ทุกคน ไม่ออกไปหากินให้ทุกคนอะก็จะชอบอยู่โรงแรมกันมาก แค่อยู่ที่เนี่ยทุกคน มันมีมุมให้ทุกคนถ่ายรูปเป็น photo album ได้เลยทุกมุม
สำหรับห้องที่พวกเราอยู่นะทุกคนมันคือเป็นห้องแบบรถบ้านนะซึ่งจริงๆแล้วนอนได้4คนนะครับคืนนึงเนี่ยแค่ 4,900 บาท
วันธรรมดา 4,900 บาท แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ 5,500 บาท ถ้าจะบอกว่าที่นี่ทำไมเราถึงมาแล้วมาซ้ำเพราะที่เนี่ยเขาตกแต่งปรับเปลี่ยนมุมตลอดเวลา เขาดีไซน์ใหม่ตลอดเวลา เขามีห้องเพิ่มตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราก็แบบเป็นคนชอบถ่ายรูปสไตล์เนี้ย และที่เนี่ยเขาเปิดห้องใหม่ เปิดโซนใหม่ตรงนี้ เราก็เลยต้องมาถ่ายให้ทุกคนเห็นว่าห้องใหม่เขาเป็นยังไง
เดี๋ยวเรานะฮะขออนุญาตแพ็คของเก็บของให้เรียบร้อยกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวกันต่อนะครับเดี๋ยวไปดูอินเสิร์ตห้องทั้งหมดตอนกลางวันครับไป
And if you ever get the feeling you're gonna fade away, I could be there behind you to pick the pieces up too late. I don't need you now, I'm alone. I can feel my life go by in slow motion.
เอาละครับอีกหนึ่งวันที่เกาะล้านครับผมวันนี้เช้าวันใหม่แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวรอบๆเกาะล้านนะครับอัปเดตคาเฟ่แถวๆนี้หน่อยแล้วก็ที่ถ่ายรูปที่เช็คอินที่เกาะล้านนะวันนี้สมาชิกเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีมอเตอร์ไซค์3คันและวันนี้จะเป็นการขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวเกาะล้านครั้งแรกของแม่เอ๋ด้วยนะครับผม
ก็จะ อ่า
ไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์มา10 กว่าปีแล้ว
จริงเหรอแม่
ใช่ จะขับได้หรือเปล่าลองดูกัน
โค้กคันโค้กมีใครบ้าง
โค้กมีโค้กเกตนะคุณ
ดูว่าไปที่แรกเป็นอะไรนะครับไปตามกันไปครับ
ค่ะไป
พร้อมแล้วทุกคนตอนนี้แม่ซ้อนหลังนะฮะโหดูดิเหมือนวัยรุ่นเลยฮะ
คุณยายอยู่ข้างหลังด้วยพี่กัปตัน
วัยรุ่นข้างหลังพร้อมไหมฮะ
เฮ้ย มาแล้วนี่หว่า โอเคไปกัน จุดแรกที่จะไปนะคะเป็นคาเฟ่อัปเดตคาเฟ่หน่อย นั่งหาอะไรทานแบบริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยยาย
โอ้ย จุดแรกเดี๋ยวพาทุกคนไปแมนตาต้าคาเฟ่นะฮะเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ที่เกาะล้านนะครับ
โอเค
You wanna know is how to hold on to it every moment. Dive into it like my love is an ocean. It's overflowing. I swear it's golden. So good that I'm rolling.
เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงคาเฟ่แล้วนะครับ จากที่ผมนั่งตะคริวแดกมาเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ
ไม่ถึงตาลแค่7 นาทีโอเวอร์
นั่งกับย่าอ๋อไม่ถึงเลย
ถึงแล้วร้านแรกมาตาต้าคาเฟ่นะฮะเขาบอกว่าเพิ่งเปิดใหม่ที่เกาะล้านนะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าร้านเป็นยังไงวันนี้ทะเลสวยมากๆเลยทุกคน
โอเคเราเข้ามาในร้านแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปนั่งกันรอจิบกาแฟจิบชาอร่อยอร่อยถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาอะไรทำกันต่อนะทุกคนแต่จะบอกว่าร้านนี้เนี่ยควรจะมาเช็คอินมากเลยนะทุกคนร้านสวยมากร้านใหม่แบบน่านั่งมากค่ะทุกคนดูดิต้องแต่งตัวนะต้องแต่งตัวด้วย ร้านนี้นะมาทาท่าเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ด้านบนนะถ้าใครชอบนั่งบรรยากาศริมหาดด้านล่างนะแล้วก็แบบนอนอาบแดดนะข้างล่างเขาก็มีด้วยนะทุกคนชิลมากโอเคค่ะไปเดี๋ยวไปกันต่อเดี๋ยวลงไปดูหน้าหาดกันดีกว่าที่ร้านมาทาท่านะคะทุกคนที่เรามาทานกาแฟกันถึงแล้ว
น้ำทะเลที่เกาะล้านนี่ถือว่าเป็นเกาะที่ผมชอบมากๆเลยนะเพราะว่าน้ำทะเลสีสวยแล้วก็ไม่ต้องเดินทางไกลเดินทางสะดวกนะครับนั่งเรือข้ามมาเนี่ยถ้าเป็นสปีดโบ๊ท15
จริงชอบมาก
นาทีก็ถึงแล้วแล้วน้ำสวยเหมือนพวกเกาะสมุยเหมือนพวกเกาะเต่าเหมือนพวกเกาะอะไรที่ต้องเดินทางไกลๆเลยไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกัน
ใช่ ขึ้นทะเลด้วยกัน
แม่ร้อง
เดินทางทะเลนะไม่ได้เนี่ย
เนี่ย
ร้องอย่างเงี้ยแหละค่ะเพราะว่าไม่โดนลิขสิทธิ์
ไม่โดนลิขสิทธิ์แน่นอน <laughs> ร้องเพลงอะไรยังไม่รู้เลย
I'm on the stairs, I'm at your house. You say you'll be right down, and I am struggling to take a deep breath. Slow my heart down, I can't seem to process you in that sundress. It's so scary, 'cause you are out of my league.
ทุกคนค่ะเราออกมาจากคาเฟ่แล้วนะ ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปทานข้าวเที่ยงกัน เดี๋ยวเราไปดูร้านอาหารข้าวเที่ยงของเราวันนี้ด้วยนะว่าแบงค์อัปเดตนะร้านนี้เขาก็เพิ่งเปิดใหม่สำหรับเราอะตัวไอซ์กับแบงค์นะคะ ไม่ได้มาประมาณ3 ปีได้เลยนะพ่อแบงค์
ใช่นะครับร้านนี้ก็ขายอาหารไทยนะครับแล้วก็มีหลายเมนูมากดูในรูปนะของกินเพียบเลยชื่อร้านว่าโต๊ะกับข้าว
อ๋อ
ไปกันครับ ทุกคนขับมอเตอร์ไซค์มาห่างจากคาเฟ่เมื่อกี้ประมาณสัก 2-3 กิโลนะครับเพราะร้านนี้นะฮะมีขายอาหารไทยนะแล้วก็มีพวกเมนูซีฟู้ดเยอะมากส้มตำอะไรมีเยอะมากเลยนะทุกคนในเมนูเนี่ยเล่มหนามากเมนูเยอะมากใครที่เป็นสายส้มตำก็มาร้านนี้ได้นะครับแล้วก็เมนูเด็ดของเขาก็คือหมึกผัดน้ำดำแกงคั่วปูหน่อไม้ดองเดี๋ยวรอดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้อาหารมาครบแล้วนะฮะเมนูที่เราสั่งไปมีหมึกผัดน้ำดำนะครับ
คอหมูทอดกั้งทอดปลากระพงทอดน้ำปลากุ้งแก้วแช่น้ำปลา
แล้วก็มีแกงคั่วปูหน่อไม้ดองนะทุกคน
แล้วก็มีทอดมันปลาอินทรีคือแบบเยอะมากๆเมื่อกี้ชิมหมึกผัดน้ำดำหูอร่อยมากทุกคน
อร่อยปะ มีทั้งอาหารซีฟู้ดนะฮะแล้วก็อาหารพื้นบ้านด้วยปลาหมึกผัดน้ำดำขอชิมหน่อย
กั้งอ่ะ
ปลาหมึกเด้งมาก จางทอดกระเทียม
ข้าวทอดกระเทียมอร่อยมาก
อร่อยว่ะต่อไปเป็นแกงหน่อไม้ปูนะหน่อไม้เยอะมากแล้วปูชิ้นใหญ่มาก ร้านนี้กับข้าวอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
อันนี้คืออะไรนะ
กั้ง
กินได้ทั้งอันเลยใช่ไหม
ทอดกระเทียมกินได้ทั้งอันเลย
มันเด้งกรุบเลย
เนาะ
อร่อยอร่อย
ไอกินยำหมูยอกุ้งสดแต่ไม่ใส่พริกช่วงนี้ทานพริกยังไม่ได้
อร่อยปะ
อร่อยมาก
มาถึงเมนูที่ผมอยากกินของร้านนี้นะกุ้งแก้วแช่น้ำปลาแหวบกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโหกุ้งตัวใหญ่มาก เฮ้ย
ตามด้วยกระเทียม
อร่อยมากอร่อยทุกเมนูเลย
ปลากระพงทอดน้ำปลาดูซิว่าปลาเขาจะอร่อยไหม
อร่อยปะ
อร่อย
สั่งได้ทุกอย่างนะร้านนี้ทุกคนชื่อร้านว่าโต๊ะกับข้าวนะ
รสชาติกับข้าวไว้ใจได้เลย
โอเคไปเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปที่เช็คอินที่ต่อไปกันครับ
แบบข้าว
Oceans and oceans, paper submarine, emotions, emotions.
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดเทียนแล้วนะทุกคน มันจะมีหาดเนี่ยออกมาเป็นรอบๆนะ รอบเช้ารอบกลางวันแล้วก็รอบเย็น รอบเย็นสุดเนี่ยคือ5 โมงเย็น มันจะอยู่ตรงหน้าโรงแรมเทียนนารานะ ต้องเดินไปอีกนิดหนึ่ง
หาดน้อย
ไม่น้อยนะ ตัวใหญ่อยู่นะเดี๋ยวเดินไปกัน อากาศดีมากเลย ดูวิวกันทุกคน น้ำทะเลสีสวยมาก
We've come so far since we began this life.
ข้างหลังเรานะทุกคนของหาดเทียนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหาดที่มีพระอาทิตย์ตกสวยมากๆนะครับของเกาะล้านนะครับ ระหว่างที่เราเดินไปที่น้องหาดนะ ก็รอพระอาทิตย์ตกไปด้วย
สวยสวยและหาดนี้ก็คือสะอาดด้วยนะแบบดูพระอาทิตย์ตกด้วย แล้วก็ดูสาวๆสวยๆโอ้โห
เปิดแว่นเลยอ่ะ
จะต้องเปิดแว่นเลยดูสาวๆคุณพระ
คนก็มาถ่ายรูปกันนะหาดเนี่ย
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ที่คนยังไม่ได้มาท่องเที่ยวเยอะๆอ่ะพ่อแบงค์หาดเนี้ยต้นไม้มันจะเป็นทรงแบบนี้นะพ่อแบงค์แล้วคนก็จะมาถ่ายรูปกับต้นไม้สวยแต่ตอนนี้นะหาดนะมีที่นั่งเต็มเลยทุกคนคือดีมากๆทรายนุ่มมากเลย
ซื้อไว้กินเองเหรอ
ซื้อมาให้น้องแต่ยังไม่ได้ให้ ทำไงอ่ะ มาทำเองมันมาทำสิ
ไปริมทะเลไปริมทะเล
นะคุณ โอ๊ยอย่าเพิ่งนะคุณ โอ๊ยมันโอ๊ยมันจิกแล้วโอ้เอาไปเลย มันจิกอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
มันแงบมันแงบอ๋อแต่มันน่ารักอ่ะ
น้องไม่อ่อนโยนเหรอ
แป๊บนึงน้องไม่ได้อ่อนโยนอย่างที่คิด อุ้ย อุ้ย
แม่ไม่อ่อนโยนเลยแม่โยนของให้น้องกิน
ฮะ น้องไม่อ่อนโยนใครเขาก็เห็นกันน่ะแต่เราก็ต้องทำเหมือนน้องอ่อนโยนนะคะลูกเราไม่กินกัน
โอ้ดูดิไอโยนเกลื่อนพื้นเลย
All these feelings, even when the moon cries, leaving us alone, lights fading now. Even when the sun shines, oh, when we got no way out, out, out. Love runs dry. I will not leave your side. Oceans and oceans,
กลับมาถึงห้องแล้วทุกคน แล้วตอนนี้ก็เด็กๆเล่นน้ำนะสระตรงนี้เป็นสระน้ำเกลือด้วยนะทุกคน เหมาะกับใครที่แพ้คลอรีนแพ้อะไรอย่างงี้ก็เล่นสระนี้สบายใจเลยนี่ทุกคนพร้อมไหมน่ะโอ้โห ไปเลย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห กระโดดเหมือนกันกระโดดเหมือนกันนะคุณเย็นป่ะ
หนาวอ่ะ
ไม่เห็นหนาวเลยเหรอ
แค่จุ่มแค่นี้เย็นเจี๊ยบเลย
นะครับแล้วก็มื้อเย็นของพวกเรานะฮะเกาะล้านนะครับ วันนี้เราใช้บริการ Delivery นะฮะจากร้านน้องเรียวซีฟู้ดนะครับผมร้านนี้มากี่รอบก็ต้องสั่งร้านนี้นะใครอยากได้ความสะดวกสบายก็สั่งมากินที่บ้านอย่างนี้แบบพวกเราได้เลยนะฮะ
ใช่นะคะแล้วก็ยิ่งที่พักกว้างๆอย่างนี้นะคะ ก็นั่งสะดวกสบายด้วยนะคะ ไอ้กินข้าวคะน้าหมูกรอบไม่พริกค่ะพี่ซันกินอะไรลูก
กะเพราหมูกรอบครับ
สั่งกลาง
ไปย้อนคลิป
เฮ้ย
ย้อนคลิปอะไรไม่ได้ถ่าย แม่กินอะไรแม่
ปลาหมึกดูปลาหมึกดูดิโหชิ้นใหญ่มาก
ของเกดสั่งอะไรเกดอ่ะไข่เจียวเหรอ
ไข่เจียว
ไข่เจียวกินกันนะคุณ
มนุษย์แม่ต้องกินอย่างนี้
โอ้กินอะไรนะ
กะเพราหมูสับใส่เนยใส่เนย
ไม่ใช่เอ้ย
เอาไว้กินแล้วหยิบ
โอ้ของโค้กน่ากินอ่ะ
ของพ่อแบงค์อ่ะ
ของผมเป็นกะเพราเอ้ยไม่ใช่เป็นข้าวผัดปู เดลิเวอรี่ร้านดีร้านเดิมร้านเดียวน้องเลียวซีฟู้ดเพราะว่าร้านอื่นปิดหมดแล้ว สำหรับคลิปนี้นะขอบคุณที่พักของเรานะสวีทบ็อกเกาะล้านแล้วก็เรือที่มาส่งเราด้วยนะฮะโมเอน่านะมาส่งเราที่ฝั่งนี้นะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับสำหรับคลิปล่องเรือรอบๆเกาะล้านก็ไปดูคลิปที่แล้วด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ลงช่วงปีใหม่นะครับยังไงก็อยากจะให้ทุกคนอวยพรปีใหม่ให้แฟนๆ FC iBank Diary หน่อยเริ่มจากผู้ใหญ่สุดเลย
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะคะ ความไม่ดีความทุกข์ความอะไรก็แล้วแต่ให้หมดไปกับปีเก่านะคะ ขอให้ปีใหม่เจอสิ่งดีๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอให้ทุกคนนะคะที่ดู iBank Diary มีความสุขมากๆนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆท่านนะคะ ฝากช่องนะคุณครับค่ะ แล้วก็เพจนะคุณครับค่ะ ก็จะมีแม่เกดมีนะคุณ
เอาไอ้โค้กอ่ะ
ไม่มี
คนถ่ายป่ะพวกคนถ่าย
คนถ่ายออกกล้องไม่ค่อยได้ตัวบวม
สวัสดีปีใหม่ชาว iBank Diary ทุกคนนะครับ อะไรที่ไม่ดีปีเก่าผ่านไปแล้วขอให้ผ่านไปแล้วเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีๆ รับสิ่งดีๆที่เข้ามาเยอะๆนะครับเฮงๆรวยๆครับ
อ่ะก็ไอ้นะคะ ก็ขอให้ทุกคน
เงาะโรงเรียนเงาะโรงเรียน
3 โล 10จ้าเฮ้ยอะไรอะตา
เราจะไปเคิร์ฟดิ
โอ้ยไม่เอาพอแล้วเดี๋ยวคนขำเนี่ยคนขำตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว สวัสดีจ้าเงาะใหญ่เอ้ยไม่มีโอเคก็ขอให้คนดูทุกคนนะคะ มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทุกๆเรื่องเลยนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็เหมือนที่ทุกคนบอกเลยนะคะ เอาออกไปจากชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะนะคะอ่ะพี่กัปตัน
นะครับก็ขอให้พี่น้องชาว iBank Diary นะครับ มีความสุขมากๆนะครับเฮงๆรวย
ไอ้ตาล
มัวแต่โฟกัสเนอะ
โอ้ยอะไรเนี่ยแต่ละคนบ้านนี้เนี่ย
โอ้ เลอะเทอะ บ้านเขาอีก
ขอให้ทุกคนไม่เลอะเทอะนะครับ
เติมทั้งบ้านเลยอ่ะ
ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ลืมอันเก่าๆไปนะครับ แล้วก็หาทำสิ่งใหม่ๆบ้างนะครับ
เก่งมากคร
หมายถึงคนัดู
บ
ผมเนี่ย
ใครนะครับที่รักช่อง iBank Diary นะยิ่งรักมากเท่าไหร่ก็ขอให้ได้คนนะฮะมารักคุณมากเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะฮะขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีนะครับเจอกันคลิปใหม่ปีหน้าวันที่ 4 มกรานะครับผมคลิปนี้ลาไปแล้วครับสำหรับช่อง iBank Diary กับรายการไกลบ้านไกลช่องอย่าให้เด็กๆพูดดีกว่า
กดไลค์
ขอบคุณค่ะบอกพี่เขาก่อน
กดไลค์ไม่เอากดไลค์
นี่
กดนี่
รอได้รอได้ไม่เป็นไรรอได้
กดไลค์กดไลค์อ่ะพี่ลาก่อนนะ
กดไลค์ กดแชร์
กด
Subscribe
ค่ะบ๊ายบายพี่ด้วย
นะคุณบ้าง
บ๊ายบายพี่ด้วย
บ๊ายบายบ้างบ๊ายบายก่อนเจอกันนะครับนะคุณ
สวัสดีค่ะพี่ด้วย
นะคุณ
ครับนะคุณไม่สนใจ
นะคุณครับ
นะคุณครับนะคุณ
เจอกันนะครับเฮ้ย
ไปโคกบ๊ายบาย
ไปไหนพี่ไป
ไปบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าปีหน้านะครับบ๊ายบายอ้าวฝั่งนี้บ๊ายบายหน่อย
เย้
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน กดติดตามช่อง iBank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย